โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG นะครับผมแล้วก็เว็บที่ผมเล่นวันนี้นะครับผมก็ ufaso นะครับผม ใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนผมนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสมัครกับ ufaso นะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าเกมนะครับผมก็ เกมนี้นะครับผมก็จะมีชื่อเกมว่ามหัศจรรย์ ตลาดน้ำไทยนะครับผมก็เกมนี้ก็จะอยู่ค่าย PG นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เติมเครดิตเข้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมพางบมา 1,130 กว่าบาทนะครับผม สำหรับเว็บนี้นะครับผม bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 4 บาทนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายเกมของเกมบ้างนะครับผมนี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมอัตราการจ่ายนะแล้วก็ scatter แล้วก็จะมีช่องแบบ ว่ามันจ่ายแบบช่องไหนบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อ free spin กันเลยแล้วกันนะครับผม จะซื้อในราคาเท่าไหร่ดี bet 8 บาทแล้วกันนะครับผมโอเค600 บาทนะครับ ถ้าซื้อในราคา bet 4 บาทนะครับผมก็จะซื้อ free spin ได้300 บาทนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับผมมันเฉพาะเกมนะครับผม โอเค ตอนนี้เพิ่งได้แบบโอ้ยได้ scatter มา4ตัวนะครับผมก็จะได้เป็นหมุนฟรี12 รอบนะครับ โอเคจัดมาครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นพวกฟีเจอร์พิเศษนะมันจะเนี่ยเวลาแบบเข้าแล้วแบบตัว Y มันจะค้างนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับผมใครอยากเล่นนะครับผมก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ จัดมาโอ้ยว่าวอย่างเยอะเลยทุกคน เลข10นะครับผม2 บาทโอ้ยเรา bet 8 บาทนะครับเนี่ย ตัว J ครับผม ต่อด้วย Q นะครับ A นะครับผม22 บาท ต่อไหมโอ้ยจบครับผมยังเหลือ8หมุนนะครับผมกับตัวคูณ8นะ โอ้ยว่าวครับผม เดี๋ยวว่าวเยอะเดี๋ยวครับใจไม่เด โอเคครับผมว่าวอย่างเยอะเลยทุกคนโอ้ยจบแล้ว ไม่เห็นต้องกลัวเลยนะครับน้องๆจัดมาโอ้ยว่าวอย่างเยอะครับผมดอกสุดท้ายก็ว่าวนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาซื้อแก้ตัวกันนะครับผม ผมมั่นใจว่าผมต้องแตกนะครับผมโอเคซื้อ600เหมือนเดิมนะครับผมเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับผม โอเคได้ scatter 4ตัวเหมือนเดิมนะครับผม12หมุนนะครับ จัดมาตานี้บอกเลยแบบอย่างสุดแน่นอนอ่ะ จิตวิญญาณมันบอกนะทุกคน ว่าไปครับผมดอกแรกเป็นไงล่ะครับ จังหวะนี้มาแล้วครับผม4 บาทนะครับผมดอกแรกนะแล้วก็ว่าวนะครับผมไม่ต่อด้วยโอ้โหไม่ไหลเลยอะ โอ้โห คูณ3อยู่เลยนะครับผมหมดไปแบบ6รอบอุ้ยสวยครับผมเลข10ครับ วายค้างอย่างนี้ก็ตัว A อีก8โอ้โห3แถวแบบนี้ก็จบดีครับ86 บาท อุ้ยตัว A ครับผมอุ้ย222 บาทอุ้ย 1,000 เลยนะครับผม สุดยอดเลยครับน้องๆเป็นไงล่ะครับน้องๆโอ้อะไรครับเนี่ย ยังเหลืออีก6หมุนนะครับผมกับตัวคูณ9นะทุกคนกำไรล้วนแล้วนะครับผม 1,500เลยนะครับผมระดับ super mega เลยนะครับผมโอเคตัว A ครับผม มาลุ้นแบบ หมุนฟรีที่เหลือกันนะครับผมโอเคครับผม4หมุนสุดท้าย5หมุนนะครับผมโอเคว้าวไปครับผม ตัว K ครับ115 บาทต่อด้วย J ครับผม Y มาแบบนี้ก็ตัว Q ต่ออีกนะครับผมแล้วแบบ Y มาแบบนี้ตัว A ครับผม 1,1,800 เลยนะครับผมโอ้ยสุดยอด โอเคครับผมตัว J ต่ออุ้ย ไม่ได้ โอ้ยพูดไม่ออกเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะ ทำไมต้องเหน่อด้วยอะครับอุ้ย2,277เลยนะครับผมเมื่อกี้นะ อย่างสุดอ่ะ โอเคครับผมอุ้ยก้อนโต234 บาทแล้วยังเหลืออีก2หมุนสุดท้ายครับผมว่าไง อย่าว่าวนะครับผม ไม่เอาว่าวนะครับโอ้ยจบครับผม จบนะครับผมซื้อมา600นะครับผมก็ได้มา 4,198 บาทนะครับผมกับ40 สตางค์นะครับผม โอเคนะครับผมก็ถือว่าแบบคลิปนี้ก็ซื้อมา602รอบนะครับผมก็ 1,200 นะ เราพางบมาแบบน้อยนิดนะครับผม 1,100 กว่าๆนะเมื่อกี้นะ โอเคครับผมถือว่าได้กำไรนะครับผมบอกแล้วว่าเว็บนี้แตกง่ายนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับสั่งได้นะครับ ฮัลโหลไฮ